Ford Ranger 4 ประตูนะคะสำหรับคันนี้หน้าใหม่ล่าสุดเป็นตัว Next Gen เลยนะคะ เครื่องเทอร์โบ 6 เกียร์ 6 สปีดด้วย คันนี้ออกใหม่ป้ายแดงนะคะ ลูกค้าราคาเกือบล้านเลยนะ วันนี้ราคาเหลือแค่ 700,000 กว่าบาท และสำหรับคันนี้ไปออกใหม่ป้ายแดงยังไงก็ต้องใช้เงินดาวน์แน่นอน วันนี้มาหาแพมนะคะ ออกรถแค่ 10 บาทค่ะลูกค้า เดี๋ยววันนี้มาดูกันยาวๆเลยว่าสำหรับน้องคันนี้น้องให้อะไรกันบ้าง ออปชั่นมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่กระจังด้านหน้าเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ กระจังด้านหน้าให้มาเป็นกระจังหน้าตัวฟอร์ดนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้ารังผึ้งแบบนี้นะคะ ไฟหน้าให้มาเป็นไฟตา Full LED นะคะ มาพร้อมกับ Daytime Running Light ตัว C แบบนี้นะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ ลูกค้ารับรองว่าคันนี้ขับกลางวันขับกลางคืนส่องสว่างทั่วท้องถนนอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ค่ะล้อแม็กเราจะทรงลงแม็กให้แล้วเรียบร้อย ไม่มีคิดเพิ่มยางเราเปลี่ยนให้ใหม่นะ ซุ้มล้อแต่งมาให้เพิ่มค่ะ แต่งให้ดูดุๆแบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะว่า สกริปแล้วก็จะใหม่ขนาดไหนนะคะสำหรับคนตัวเล็กๆแบบเราก็สามารถเปิดได้นะคะ ลูกค้า นี่เลย นี่เลยนะ ให้ดันออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอ้ยขอโทษนะคะ แล้วก็เอาไปเกี่ยวไว้ตรงนี้นะคะสำหรับห้องเครื่องค่ะลูกค้า ใหม่ๆกริบๆแบบนี้นะคะ รับประกันว่าเป็นรถมือสองสภาพป้ายแดงอย่างแน่นอน ให้ดูที่น็อตนะคะน็อตไม่มีขยับสักจุดสีไม่มีถลอก ไม่มีตำหนิเลยนะคะ อันนี้คือรถมือสองสภาพป้ายแดง ต้องแจ้งก่อนนะว่ารถมือสองของทางร้านตอนนี้รับประกันเลยนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีชนเบาพลิกคว่ำไฟไหม้ปรับมาอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของการซื้อของเรา เราเปลี่ยนให้นะ ไม่ว่าจะเป็นของตัวของเหลวนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันศูนย์ให้เลย รับประกันศูนย์ให้เลยนะคะ หรือว่าใครที่อยู่ขอนแก่นอยากมาดูอยากมาทดลองขับ ก็สามารถเข้ามาทดลองขับเจ้าคันนี้ได้เลยนะคะ ดูดิใหม่ไหม ใหม่มากนะคะอ่ะ เดี๋ยวแพมพาไปดูด้านในรถกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าสำหรับน้องคันนี้ให้อะไรกันบ้างนะคะกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าคันนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะ ลูกค้าเป็น LED แบบนี้ด้านข้างติดเทอร์โบมานะคะ สติกเกอร์รอบคันนะไม่มีคิดเพิ่มเลย ไม่มีคิดเพิ่มสักบาทนะคะ ด้านหลัง roll bar เราก็แต่งมาให้แล้วนะคะสำหรับใครนะ สายลุยนะคะ อยากได้รถกระบะสายลุย 4 ประตูยกสูง ในราคาแค่ 700,000 กว่าบาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 14,000 ตลอดสัญญา คันนี้สวยมากๆอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันก่อน นะคะสำหรับคันนี้นะกุญแจให้มาเป็น smart keyless ค่ะลูกค้า สังเกตตรงนี้นิดนึงนะคะ สามารถกดล็อกจากตรงนี้ได้เลย ถ้าเราถือกุญแจไว้ด้านนอกนะ ในส่วนของประตูนะคะ ตัวนี้กระจกทั้ง4บานปรับออโต้ปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะ มีปุ่มล็อกตรงนี้ นะคะ ตัวนี้มีที่เก็บแก้วที่วางแก้วให้ ด้านข้างก็ตัดกับสีเทาแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นมาให้เป็นระบบ Push Start นะสำหรับคันนี้ตัวเบาะให้มาเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันเลยค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้อ่ะไปดูด้านในกันบ้างดีกว่า เวลาสตาร์ทนะคะ ลูกค้ากดปุ่มนะไม่ได้เป็นแบบไข นะคะ หน้าจอเป็น LED แบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ต้องแจ้งก่อนนะว่าเลขไมล์แค่ 30,000 โลเท่านั้น นะคะ รับประกันเลยไม่มีปรับไมล์ไม่มีกรอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ ด้านบนหน้าจอก็จะแสดงในส่วนของ ระยะทางนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตัวเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าเกียร์ออโต้นะเบรกมือก็เป็นเบรกมืออัตโนมัติแบบนี้มีที่วางแก้วนะคะ มีโหมดสำหรับปรับโหมดเปลี่ยนโหมดได้นะคะ หน้าจอตรงนี้เห็นไหม ความกว้าง 10.1 นิ้วนะคะ ลูกค้าใครนะชอบหน้าจอใหญ่ๆ หน้าจอกว้างๆเลือกน้องคันนี้ได้เลยนะคะ ที่ปรับก็ปรับออโต้นะคะ ปรับอัตโนมัติแบบนี้ได้เลยนะคะ สามารถเลือกในส่วนของความแรงพัดลม ระดับความเย็นตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวลำโพง นะคะ คอนโซลด้านหน้าสีเทาตัดกับตัวรถสีดำ ดูหรูหรามากนะคะ ดูแบบว่าดูดุดันมากๆเลยนะคะ ด้านข้างก็ ในส่วนฝั่งคนนั่งด้านข้างนะคะ ก็จะมีที่ล็อก อัตโนมัติกดจากด้านข้างได้เลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นที่เปิดนะ ด้านล่างก็จะเป็นที่ล็อกนะคะ ประตูไฟฟ้าทั้งสองด้านเลยนะคะสำหรับด้านหน้า ในส่วนของหน้าจอ 10.1 นิ้วตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวแสดงให้ดูกันนิดนึง นี่เลือกเมนูนะคะ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อได้ไม่ว่าจะเป็นตัววิทยุโทรศัพท์บลูทูธนะคะ Apple CarPlay รองรับทั้งหมดเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ Ford Ranger หน้าใหม่ของเรานะคะ เกียร์ออโต้แบบนี้รับประกันเลยสภาพป้ายแดงอย่างแน่นอนนะคะ ด้านข้างก็มีที่พิงแขนมาให้แบบนี้นะคะ ขับรถทางไกลก็ มีที่วางแขนมีที่พักแขนให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ที่เก็บแว่นนะคะ ลูกค้ากระจกมองหลัง แล้วก็ Airbag ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของที่เปิดฝากระโปรงนะคะ ลูกค้าจะอยู่คันนี้ออกแบบมาใหม่นะ จะอยู่ในส่วนของด้านซ้ายของผู้โดยสาร นะคะ อยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มีที่เก็บของ ในส่วนของฝั่งคนนั่งมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ไฮไลท์เลยนะคะสำหรับ Ford ตัวหน้าใหม่ของเราที่เปิดนะคะ ปกติเวลาเปิดเราจะเปิดมือออกตรงนี้เนาะแต่สำหรับ Ford ตัวใหม่ของเรานะคะ ที่เปิดดันตรงนี้ปึ๊บออกมาแบบนี้นะคะ ก็สามารถเปิดประตูได้เลย หรือหากเราปิดประตูไม่สนิทนะคะ มันจะโชว์บนหน้าจอแบบนี้เนาะ ขึ้นเสียงโชว์ขึ้นสัญญาณโชว์เลยนะ ขึ้นสัญญาณโชว์เลย นะคะ ขึ้นสัญญาณโชว์เลยนะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า ด้านหลังก็ให้มากว้างๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังก็เปิด กระจกนะคะ ปรับออโต้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ตัวเบาะด้านหลังก็ให้มาเป็นเบาะหนังเช่นกันนะคะ มีที่นั่งเด็กตรงนี้นะคะ ด้านหลังมีแอร์หลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ บอกเลยนะว่าคันนี้คุ้มค่ามากๆ ในราคาแค่ 700,000 กว่าบาทค่ะลูกค้าออกรถแค่ 10 บาทได้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นที่ 14,000 ตลอดสัญญานะคะ และใช้แค่แบงค์10ใบเดียวได้เลย roll bar ด้านหลังนะ เราติดให้เลย ไม่มีคิดเพิ่ม ไม่มีคิดตังค์เพิ่มนะคะ ไฟด้านหลังก็เป็น LED แบบนี้นะคะ คล้ายๆกับตัว C นะคะ ด้านหลังก็ใส่เป็นกระสติ๊กเออไม่ใช่ เรียกว่าเป็นชุดแต่งฟอร์ดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ บอกเลยนะว่าคันนี้จัดหนักจัดเต็มมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ลูกค้าในราคาการออกรถแค่ 10 บาทเท่านั้นอ่ะมีใครสนใจไหมเอ่ยนะคะสำหรับใครที่สนใจเป็นคันนี้นะคะ Ford Ranger ปี 2023 ของเรา เลขไมล์แค่ 30,000 โลค่ะลูกค้างั้นถูกลงจากป้ายแดงไปเลยเกือบ 300,000 ออกใหม่เกือบล้านค่ะ วันนี้ราคาเหลือแค่ 700,000 กว่าบาทสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 13,000 ตลอดสัญญานะ ติดต่อเข้ามาได้เลย 0942899320 หรือทักบ้านเขียวมาที่แอด53 ตัวแล้วก็ B 1ตัวนะคะ